เปียดิกระดานหลงหนึ่งพื้นกนิ่ในเปลี่ยนอันมัดหมายเต็มไว้ลองตั้งอันเจ้าเยซสูปานเปียติดไวอโอพระเปลี่ยนเจา้าปานเปียติเจา้าในให้ได้เนเปียลองตั้งอันอําโปึงตักเปลี่ยนมานั่นตีขามันเจ้าตั้งหลายออเจ้าครดจังป่อยใจตมานกลางเฮาหมันเจ้าเขาให้มาผุยเหน ลองตั้งเจ้าหนที่คามันเจาโยหันเลเป็นกออ้อนคำศักดิ์ีลองตั้งกาอันมันไดหันตั้งเสียงตั้งหมดออกในจํำเปลี่ยนคอความอันมันบอกหลัดเหนยลองนุกกรปัดตราอีกตั้งความเสดจ่าอันเจ้าอีสูครลิต พุ่เน่นั่นโอกก็อันพัดอ่านลิกตราในปันตีเปินนั่นมีบังกราออเขาเชื่ออันถ่อมเอาความปียาติกในสิเลกำจังจอมกาหนังอันเต็มไว้กัในผืนดิกในนั่นก็มีมังกราออลองมันจำคิงกาละจำตักหอดถึงมาเย้าโอ กวามต่งตักที่เจ้อเจ้าเจ็ดปาเกาโยห่ันเต็มลิกป่านกว่าที่เจื้อเจ้าเจ็ดปาอันมีอยู่ในเมืองอาซีปุ่นออไฮสุฮับเอาเจชจูอีกตั้งตั้งหนิมอันเปลี่ยนมากระดีพระเปลีนเจ้าอันมีอยู่จูปิจุปนันเจ้าอันมีอยู่มีมาเชือจูอาติกเจ้าอันตักมีอยู่อาณากตกาล่า กำดึงเสีเสียนั่นอีกตั้งกะทิวิญเจ็ด้าอันมีอยู่ภายาระพลังเจา้าอีกตั้งให้เจา้าเยสูคริตอันเปลี่ยนเจ้าอันปาตั้งเสดจจาแหล่คำสักเสีเจ้าอันเปลี่ยนเจ้าลูกตนแหลลูกขึ้นดิบเจ้าอันอุป,ปึ่งคนหัวคำล้อกี่ตั้งหลายนั่นมีกระหนือสูสีกรรมรย มันเจ้าฮักเข้าหนาลงลางเลยมันเจ้าขำาตตังเขาให้เลยป่อยคว้างให้เลยป่อยคว้างปันอาเป็ดเขาเสียวเอาเาขาคั้นไว้ในอาลาคนหัวคำตั้งอันอุปปึงอีกตั้งในอาลายิหยิดเย็ดปรเหกอันเฮ็ดวัดกูก้ไก่ภายนาโปมันเจา้าพระเป็นเจา้านั่น ไหมันเจ้ามีบุญสิอีกตั้งตันโคอาณาจากตาสิสิบสิบตำตำสี่คำลุยอามิงดุยรู้มันเจ้าทักขี่หมอกกลุ่มมาอกกคนกูก็กูคนอีกต่างคนเชื่ออันไรแตงมันเจ้านั่นทักมุงมุงหันมันเจ้าออ คุ่นรขี่ตังสิงตังหลงตักในห้องอายป้องคังก็เปื่อมันเจ้าออตักเปลี่ยนเชื่อเชื่อห่งนั้นเ,เนนต้เต้ออออาเมนเขาเปลี่ยนก่อเจ้าหูพึ่งอีกตังลื่นหลังสุดเปิน่นออว่าไหนท้าราพระเป็นเจา้าเจ้าอันนั้นตาตันโคเจ้าอันมีอยู่จูปิกจุปันจุเจ้าอันมีมาจูอติก เจ้าอันตักมีอยู่อนากตรกาลากำรินเีษเสดันมีอามิงออนิมิกอันไรหันเจ้าคริฑเกาโยหันอันเป็นปีสูงในจอมหนังอันเปลี่ยนตะเปเจ้าเยสูก้หนึ่งนั่นเป็นก้เศษห่มรวยกันตั้งสูงก็ได้ตั้งอันเยื่นคำตุกฆ่าตั้งผ่านอันตุกฮอดกระหรือเขาเชื่ออัน จับแสงกันตั้งเมืองมันเจ้านั่นออกก็าได้ขำตุกตุกตกตกแกน้นกันในุนอันห้องว่กุนปัดมูก่ก็เปร์เขาหฮลาตราพระเป็นเจ้าอีกตั้งเส็จ,จ่าตราอันเจา้าเยซูเนียียนั่นอยู่ยาวในวันในวันเจ้าพระนั่นวิ่งอเจ้าอุบทิง เก่าเลยก่เลยงินเสงอันใหญ่นาโมหลังเหมือนเชื้อหนังเสงเนคลานั่นรลัดกตีไผ่นาไผ่หลังเก่าออเสงนั่นรลัดว่าการเมาเลยหันในแต็มไว้ในผืนดิกแหล่ส่งปานกว่ากตีเจอเจ้าตั้งหลายอันมีกันในเจ็ดเวงอันเป็นเวิงเอเพ็ดเว้งเสมอหน้าวิงปีละกรวิง สว่าทีละเวงสาที่เวงพี่ละเทละพี่ตั้งเวงโลโลติกีเจ้านั่นเจ้านนตาวาหนังไหนอ๋อเขาไหวตัวให้ยเลยหันก่อนเฮ็ดเสียงโมมาล่าต่อเขาเลยเขาเลยหันเข่งตีไต้ไพอันเอาตั้งคำเฮ็ดไหวจิตอันอีกตั้งในเกกฑงเข่งตีไต้ไผ เจ้านั่นมีก้อนเหมือนเชื่อหนังลูกก้นนั่นก้อนหนึ่งนุ่งโคโยาวห่มถึงตีนแหลเ่เอาใส่แหววคำหัดอกมันไว้อ่อคุณหูมันเขาเหมือนเชื่อหนังขนโซอัมนั้นก็เขาเหมือนเชื่อหนังมวยหาไหวแหล่มักตามันก็ส่องเฮือเหมือนเชื่อหนังผิวไพ่อ่อ ตีนมันหือมักเหมือนต้องเหลืองเจ็ดเจ็ดอันหลอมกัไในเต่าภัยนั่นเลยเสียงมันหลังโมเหมือนเชือหนังเสียงน้ำตกตัดโอกัไในมือขอนขวามันนั่นยิบกำไว้เหลาเจ็ดลุกแหล,ล่ลับลับสันแหลกอันมีคมสองไผ่อันไผ่น่านั่นก่ออ,อกมากันในซพมันอยู่โอ นามันก็เือมัเหมือนเชื้อหนังสายเลี้ยงขิงกลางวันเต่งนั่นไหวอออสักใหม่ในเจ้าเคฤ็ดเมื่อนเกาหันมันจึงเกาคุบหมุกกะทียิ้มจินมันอยู่มันเชื้อหนังคนไตยอยอมันนั่นเอามือขวานขวามันตั้งใส่กระเนือเกาเลยลาดว่ายาปีกูเขาเป็ี่ยนกอจ้าโหปึ้งอีกตั้งลื่นหลังสุดออ กวนอาศกรกิบเปลี่ยนอเก่าเลยตายเย่าเลยต่อเดียวในเก่ามีอาศกรกิบอยู่ตาสีอัมทัดสืบๆตามๆอเก่าอุบป,ปึงตั้งตายอีกตั้งเมืองมาลนานาเมืองมาลาน่าอเบื่อในเลื่องเต็มลองตั้งอันโมหันกาม,มีจ้าจิมลองตั้งอันเปลี่ยนอยู่เมื่อเหลียวอีกตั้งลองตั้งอันตักเปกลี่ยนมาคำรุน เช่นั้นไว้ตาอันนักอธิปเปอันลึกลำอันลึกอันลำลวยลองเหลาเจ็ดลุกอันมีในมือขวานขวาเกา่าเจ่นนั้นอีกตั้งลองเข่งตีไต่ไพ่คำเจ็ดเช็ดอ่านเจ่นนั้นจำเหลาเจ็ดลุกนั่นเป็นตำหนากิเขาเจื่อันอุบทิงจจ้งเชื่อเจ้าเจ็ดปลาเลยเข่งตีไต่ไพ่คำ cho nên sắm biến chưa cháu chết ba ổ.